เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะไปส่งก็ได้
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
อันนี้ไม่เป็นไรไม่ไม่เห็นหน้าเราเห็นแต่มือ
อันนี้เห็นแค่มือครับ
แต่เราต้องลูบมือพี่
โอเคครับ กล้อง speed ครับ and action
รับมือลูบมือ ขึ้นมาดม
โอเคครับ
โอเค อ่ะคืนตังค่ะ
โอเคต่อไปมาหมดแล้วใช่ไหมได้เฟรมไหนบ้าง
ได้เกือบครบแล้วนะเห็นหน้าเบียนนี่แล้วหน้าดำมา เหลือมือโค้ดมือได้ยังนะ
ได้แล้ว
บุญวาสนาพามาพ่อสาวเท่า ตกหลุมหักเจ้า ตั้งแต่แรกเห็น ขอเสียได้บ่
ที่เดิมที่เดิม
เล่นเหมือนเดิมทุกอย่าง
ฉากนี้ก็มีฉากหนึ่งนะครับ ฉากที่เจ้าเงาะใช้เวลาถ่ายทำหลายเทคมากนะครับ เพราะอะไรเนี่ย นี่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 เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน เงาะเตรียมตัวเข้าฉากแล้ว
speed ครับสามสองหนึ่ง action
ทำงานไปครับข้างหลังแอบมองไป แอบมองยิ้ม อ่าค่อยๆเดินเข้ามา
ครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
ได้ค่ะ
เอาผมผมผมเอาหมดเลย
อ๋อโอเคขอบคุณนะคะ
โอเคครับอ่าต่อช็อตเลย อ่ายื่นเลยครับยื่นเลย
นี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยค่ะ
ไว้ได้เลยครับ
ผมให้พี่หมดเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
รูปมือยืดดม โอเค อ่าไปแล้วหันกลับมามอง คิ้วไป ไปไหนก็ไป
ไปไหนก็ไป
โอเคครับ
นี่ตามจริงนะฮะฉากนี้ใช้เวลาถ่ายประมาณสิบเทคได้นะครับ เพราะว่าอะไร เจ้าเงาะจับมือแล้วเอามาดม อะไรมันเป็นแผนของเงาะหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นแผนมันมัน มันมันหลายเทค
เออเป็นแผนของเงาะอ่ะ
ไม่ใช่แผนของผม
เป็นไงกินเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
กินกินเป็นไง
ก็ ก็
ก็อะไร
ก็งั้นแหละ
เฮ้ยกินเป็นยังไงบอกหน่อย
หอมอยู่ นี่แหละ คันว่า
อะไร อันนี้ความอันนี้ความจริงใช่ไหม
เอาละเอาละเข้ากัน อะไร
นี่ความจริงใช่ไหม
ความจริง
หอมนะ
หอมนะ
ปกติเคยจับ อ๋อมีชุดรอด้วยโอ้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  นี่นะฮะบรรยากาศสดๆของการทำ เอ็ม วี ฮักสาวเขาแม่นะครับของบอสโจยมนินทร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์อำนวัยนะครับ
สวัสดีคร บ โอ้ยอยากเป็นพระเอก
แอด โอ้ยทำไมล่ะ
นู่นน่ะ
เป็นบุญวาสนา
เต้าเงาะเขาได้โหทั้งจับทั้งบาย
เขาเพิ่งมานะอาจารย์เขาเพิ่งมานะ
นะ เพิ่งมาได้เป็นพระเอกได้โอ้โหทั้ง หลายเทคหลายเทคผมก็ผมขอเทคเดียวพอจบเลย
อาจารย์ <laughs> เอาไหมเดี๋ยวผมจัดให้
<laughs>
เอาไหมไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเลิกกองแล้วเลิกกองแล้ว
อาจารย์นวลนี่ก็เป็นอ่าแอดมินใหญ่เลยนะครับของสาวน้อย
ครับ ไม่ ไม่ใหญ่หรอกนิดเดียว
<laughs>
<laughs>
นี่
ไม่สู้แอดมินดีเลิศประเสริฐศรีได้ยังไงระดับมืออาชีพ
ไม่ผมมีอะไร มีอะไรก็ต้องโทรหาอาจารย์อำนวยนะครับมาปรึกษาตลอดนะครับอาจารย์อำนวยนะครับ
ครับครับ ได้ยินดียินดี
อืม
อันนี้ไลฟ์ช่องไหนนี่
อันนี้ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับ
โอ้ยสุดยอด
นานๆทีจะมีคลิป
เออเออเอาเอาเอา
<laughs> ไม่ใช่นานๆทีแบบจะว่างลงเออจะได้ถ่ายหลังๆก็ต้องลงเพจก่อนเออยาวไปตอนนี้ไม่มีใครแล้วไงได้โอกาส <laughs> ยาย
ไม่ได้ถ่าย ว่างแล้วตอนนี้เอาเลยยาวยาว เออ พักแล้วตอนนี้เหลือเหลือคิว
เป็นไงไอ้เงาะ มันทำเกินหน้าเกินตาเปล่า
เกินหน้าเกินตาแล้วมันนะ
เราอยู่มาก่อนนะ
เราไป
มันไม่
อยู่ก่อนนะ
เออ ทำไมถึงทำอย่างนี้กับใหญ่ ทีหลังต้องสั่งสอนหน่อยนะมันไม่ถูกต้อง
สอนกันหนักอยู่
คุยกับใหญ่แล้วไปคุยกันเล็ก
เออ
น้องเล็ก
โอ้ยเล็ก น้องเล็กเข้าฉากยังน้องเล็ก น้องเล็กเข้าฉากยัง
ยังค่ะตั้ง
หนูมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ อีกสองนาทีสี่โมงเย็นค่ะ
ก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
นัดมากี่โมงนัด
นัดมาสิบเอ็ดโมงค่ะ
เออเห็นนอ
นัดมาสิบเอ็ดโมงสี่โมงเย็นแล้วค่ะ ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะบอส
โอ้ยนอ
ยื้อแล้วยื้ออีกค่ะ
โอ้ย นี่ พ่อพ่อหลอดเป็นไงพ่อวันนี้บรรยากาศถ่าย เอ็ม วี บอส
อ๋อหน้าเปียสองเถี่ยแล้ว
<laughs> พ่อพ่อมาดูบรรยากาศครั้งแรกใช่ไหมอย่างนี้
ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
เป็นไงบรรยากาศสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันก็โอเคนะ
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่น
อืมพ่อเปิดช่องยังเนี่ย
ยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอสว่างๆก่อนบอสว่างแหละ
นี่นี่คนนี้ครับพ่ออ้าวอาจารย์อำนวยไปไหนแล้ว
คนไหน
อาจารย์อำนวยนั่นน่ะคนใส่หมวกนั่นน่ะ
คนไหน
เป็นแอดมินสาวน้อย
อ๋อเหรอ
อาจารย์อำนวยบอกได้เลย
ครับ
นะพ่อนะ
ครับ
นะครับยินดีต้อนรับพ่อนะครับมาสาวเพชรน้อย
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับผม
<laughs> อ้าวแล้วพ่อแหลมทำอะไรเนี่ยพ่อแหลม
ว่าว่า
ไง
ว่าว่า
อะไร อะไรยังไงพ่อแหลม
ไปส่ง
ทำไมทำไมเก้าอี้ไม่ใช่เบาะมันเหลือเยอะมากเลยข้างหลัง
บอกข้างหลังเหลือเยอะนะพ่ออย่าไปอีกนะ
อืม อ่ะ
เอาว่าไปกินยาไหมนะ
ไปไปไปพ่อไป ไปทัวร์ก่อน
ได้บ้าน
อันเอวน่ะกะหันมายับ
อันนี้ก็สวนห่วงลูกสาวครับตอนนี้เริ่มจะห่วงลูกสาว
น้องไปพาน้องกลับบ้านเลยลูก พาน้องกลับบ้านเลย มามามา
บรรยากาศก็อย่างนี้นะครับทุกคน นะครับแอดมินก็พยายามอัพรูปอัพคลิปอัพอะไรให้อัปเดตตลอดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอ้ยน้อง เป็นพระเอกเหรอ
คนน้าเหรอคะไม่ใช่พระเอก
เออ
เป็นผัวของเจ้าของร้านขายส้มตำ
อ๋อ
ได้ผัวเด็ก
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของฮักสาวขาวแม่
โอ้ อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
เดี๋ยวพี่จะกลับแล้วนะพี่ปั๊บเดี๋ยวพี่จะกลับแล้วนะ
พี่ไป
เดี๋ยวพี่จะกลับแล้ว จะทำอะไรก็เลี้ยงอะไรก็เลี้ยงดีนะรีบเลี้ยงพี่นะนะ
อืมได้
ได้ หมูกระทะ
พี่จะกลับแล้วนะพี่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 จะกลับแล้วนะไปบอกปั๊บ
โอเค
อะไร
ฮะ
อะไร
เลี้ยงด้วยนะ
อะไรนะ
เรียกเรียกเรียก
ก็ไม่รู้สินะ
ชุดละสองร้อยเองหมูกระทะ
ไม่ใช่
เอามานั่งกินหน้าบ้าน
ก็ไม่รู้ ก็รู้สินะป่าช่วยพาม่วนกับอะไรนะค้ำ
ชิวๆ
ค้ำอะไรนะ
คำคูณ
ไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้จัก พี่เก๋พี่เก๋วะ
คันบวก
ส่งพี่เก๋บอกว่าส่งรูปมาให้พี่หน่อยนะโอ้ไม่ไม่ค่าตัวผมแพงค่าตัวผมแพง
พี่เก๋ พี่เก๋มีคน
โอเคนะครับ วันนี้ก็ รอติดตามกันนะครับ เอ็ม วี ฮักสาวข่าวแม่นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ